เอาละครับทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กับ 3 เกม Halloween นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนจะไปดูกันนะครับ เอาละครับทุกคนนะครับ ในวันนี้อยู่กันในเกม 3 เกมอีกแล้วนะครับ โดยที่เกมแรกของเรานะครับ ก็คือ United Parkour Game นั่นเองก็มีอัปเดต Halloween นะครับ
อัปเดตฮาโลวีนซึ่งราคาฮาโลวีนหายไปแล้วเพราะ คน เจ้าของช่องนั้น ถ่วงเวลาไม่ยอมเล่น
ก็ผมไม่มีพื้นที่อ่ะ
ใช่ไหมราคา
ก็ผมไม่มีพื้นที่อ่ะ
ฮาโลวีนที่อัปเดต
โอเคไหนดูซิว่าที่นี่มีอะไรมั่งนะฮะ อื้อหือจะตายละเลือดแดงแล้วนะ ก็นะครับทุกคนสำหรับเกมแรกเราไม่มีอะไรเล่นมากนะครับฉะนั้นเราไปที่เกมต่อไปกันเลยดีกว่า let's go สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่2นะครับกับ Obby but you have a long arm ลดเสียงแป๊บ พอนี้ก็ได้แหละ จะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องเพลงติดลิขสิทธิ์อีกเนาะ รำคาญมากเลย คือว่าเอ้ยติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ทุกรอบเลยใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดส่วนไหนที่มีติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจะ ลบออกจากคลิปนี้นะฮะก็อาจจะเป็นแบบ ไม่มีเลยในคลิปเต็มมั้งผมไม่รู้ผมเดาเอา เฮ้ยเย่เราผ่านได้แล้วนะฮะเกมบ้าเอ้ย เปิดมาก็คืออะไรวะนั่นอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันเอาว่า เราก็เป็นต่อนะฮะเกมดีอย่างนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย นะครับใกล้ถึง 1,000 sub แล้วเราขาดอีกประมาณ50กว่า sub เอง ผมไม่รู้ว่าผมชั้นแล้วมั้ง ฮะ เราผ่านไงอีกแล้วเนี่ย อ๋อกระโดดอย่างนี้ แล้วก็กระโดดไปต่ออย่างนี้แล้วก็ ชึบYou can claim it อ๋อสามารถปีนได้เหรอ โอเคก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันโอเคครับเรามาอยู่ในชั้นที่20แล้วกระโดดกระโดด ผมพูดชั้น20อีกแล้วเหรอผมหมายถึงว่าด่านที่24 25เรียบร้อยแล้วครับผมกระโดดไปฮึดจ้าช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 าเอ้ย ชา ฮึดชาเรามาถึงในด่านของ49แล้วนะคนอ่ะ เย่เราผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ achievement มาแล้วโอเคไปที่เกมกันต่อไปกันดีกว่าครับก็โอเคนะครับในวันนี้อยู่ในส่วนของ Make Endless Reality นะครับวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนกันอีกแล้วก็ใช่ครับนี่คือเกมที่3ผมพูดเหมือนเปิดคลิปทำไมวะเนี่ยจ้างมาเถอะเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านฮาโลวีนกันครับไปกันมา ด่านฮาโลวีนภารกิจของเราก็คือสำรวจ map ในพื้นที่ต่างๆนะฮะ เพื่อหา mark สีฟ้าเหรอ ตัวด้านหลังนี่มันน่าไม่น่าใช่ mark นะฮะ mark ที่เขาหมายถึงว่าแบบเป็นคล้ายๆแบบกากบาทอะกากบาทสีฟ้าอะไรแบบนั้นนะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ๋อนี่ไงเจอแล้วอีกอันหนึ่ง คุณอยู่ไหน โอเคไม่พูดแล้วก็ได้ นั่นผีหรือเปล่าเมื่อกี้ผมไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าจะไม่ใช่ก็แล้วกันนะแน่ใจอีกอันนะ เย้ rank up แล้วครับทุกคนเป็นเวล5เอ้ยเวล15โอ้ยโดนตี เก็บมาเลย อีกอันหนึ่งอันท้ายอยู่ไหนอะ ผมไม่มั่นใจเลยโอ้ยเจ็บเจ็บ มันโยนขวานมาเหรอหรือว่าไงทำไมมันตีโดนได้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน โอเคตาย ก็จบไปเป็นเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ โชคดี